5 แล้วก็เอาไปบวก 4 20 บวก 4 ได้ออกมาเป็น เดี๋ยวเรามา ต่อกันที่โจทย์ข้อที่ 5 นะ เขาบอกว่าอะไรเนี่ย 6 ดาว 3 ได้ 33 4 ดาว 4 ได้ 36 แล้ว 3 ดาว 10 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เอาจำได้ใช่ไหมครับ ว่าเราเคยทำกันยังไงบ้างนะ 6 3 ได้ 33 เนาะอีกอันหนึ่ง 4 4 ได้ 36 โอ้ ลองเอา วิธีทำเนาะลองเอา6คูณ3ก่อนดิ6คูณ3ได้ 18 ไม่น่าจะใช่6บวก3ได้ 9 ไม่น่าจะใช่เราจะทำยังไงดีนะ6คูณอะไรสักตัวหนึ่งหรือ3คูณอะไรสักตัวหนึ่ง เอาง่ายๆก่อน ลองเอา6คูณ5ดูสิแล้วค่อยเอาไปบวก3 6 5 30บวก3ได้ออกมาเป็น 33 มันก็ง่ายอยู่นะ ใช่หรือเปล่าเอาไปทดสอบ เอาตัวหน้า ใช่ไหม4คูณ5แล้วก็เอาไปบวก4 20บวก4ได้ออกมาเป็น 24 ไม่ใช่ วิธีนี้ ได้คำตอบแค่อันเดียวเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่ อ่ะ ทำไงต่อดีครับ มีอะไรอีกนะ33 33เกิดจากอะไรบ้าง11คูณ3ใช่ไหม เพราะฉะนั้นลองเอา6บวก5ก่อน แล้วก็คูณ3น่าจะใช่หรือเปล่า อันนี้ได้11คูณ3ได้ออกมาเป็น33เอาตัวข้างหน้าบวก5เนาะอันนี้ก็ได้ออกมาเป็น4บวก5คูณ4ใช่หรือเปล่า4บวก5ได้9 9คูณ4ได้ออกมาเป็น36โอ้โห อนาคตดูดีละ30ได้เท่าไหร่ก็คือ3บวก5แล้วก็คูณ10ดูซิได้เท่าไหร่เอ่ย80ดูสิครับมีคำตอบหรือเปล่า อ๋อ มีด้วย เป็นไงครับ ไม่ยากนะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับ ทำข้อสอบกันได้หรือเปล่า สำหรับคนที่ ทำได้และก็ทำไม่ได้นะครับ อย่าเพิ่งท้อนะครับ ขอให้ทุกคนฝึกประสบการณ์ไปกันไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ได้สรุปทฤษฎีต่างๆ ที่ได้เอามาใช้นะครับ อย่างละเอียดเอาไว้ในช่องนี้นะครับ ติวกับดร.มงกี้ Easy Math ภาคกแล้วนะครับ ก็อยากให้ลองกลับไปทบทวนดูนะครับ ซึ่งเนื้อหาต่างๆ รวมถึงโจทย์นะครับ ผมก็หามาจากในอินเทอร์เน็ตที่เขาแจกกันนะครับ รวมถึงก็ไปซื้อหนังสือที่เขาขายตามอินเทอร์เน็ต รวมถึง ศูนย์หนังสือชั้นนำนะครับ เพื่อที่จะมารวบรวมติวให้กับทุกคนนะครับ สามารถติวได้ฟรีเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับของเพจนี้นะครับ รวมถึงกดแชร์คลิปนี้นะครับ ให้กับเพื่อนๆของเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ส่งต่อองค์ความรู้ดีๆ ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ ติวกับดร.มงกี้ Easy Math ภาคกครับ